สงบใจปล่อยวางนะเพราะว่าการสงบใจปล่อยวางทำให้ชีวิตเรา ไม่ ต้องหวั่นไหวไปกับสิ่งที่ น่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนา เพราะคนเรานั้น นะเจอทุกข์ได้เรื่อยๆนะแต่ละวันแต่ละเรื่องแต่ละคน ยิ่งทุกวันนี้นะถ้าเราไม่สงบใจไม่ปล่อยวางมันไม่จบ นะมันไม่จบมันไม่หมดเรื่อง ถ้าเราสงบใจปล่อยวางแล้วอย่างน้อย เราก็ไม่เสียสมาธิไม่เสียสติไม่คิดมากไปกับเรื่องที่เกิดขึ้นในขณะที่ยังไม่ถึงเวลาที่ต้องคิดต้องพูดต้องทำ หรือว่าเราได้เตรียมพร้อมเตรียมการไว้ทันท่วงที เพราะถ้าเราแต่คิดนะอุบัติเหตุหรือว่าเรื่องราวต่างๆ เรื่องที่เราคาดไม่ถึงหรือคิดไม่ถึงเกิดขึ้น เราก็จะไม่มีสติหรือสมาธิที่จะจัดการหรือว่า ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งนั้น สงบใจแล้วเดี๋ยวทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปนะสงบใจปล่อยวางไว้ก่อน เพราะว่าเวลาทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเราจะได้ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องพิไรรำพันโศกเศร้าไม่ต้องโกรธแค้นนะไม่ต้อง อคติหรือว่าไม่ต้อง เสียความรู้สึก จริงๆแล้วคนเราไม่ต้องวุ่นวายใจนะให้สงบใจ เพราะสิ่งที่จะทำให้เรา ไม่พอใจไม่ชอบใจไม่ถูกใจหรือว่าผิดใจนั้นมีมากเหลือเกิน ก็เลยสงบใจปล่อยวางไว้ก่อน การสงบใจปล่อยวางทำให้เรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ไม่ได้มีอะไรที่น่ายึดมั่นถือมั่นหรือว่ายึดไม่ได้ เพียงแต่ว่าใจเราไม่สงบแล้วไปติดอารมณ์นะอารมณ์ที่มายั่วยวนกวนใจมากวนประสาทหรือว่า ทำให้เราไขว้เขวไปเองจริงๆก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ตั้งเอากับ สิ่งที่ อยู่ภายนอกตัวเราเพราะว่าภายนอกตัวเรานั้น ถ้าเราสติปัญญา ไม่เพียงพอก็ไม่สามารถที่จะมีได้เป็นได้หรือว่าเกิดขึ้นกับเราได้ แต่บางครั้งการที่เราขาดสติปัญญานะสิ่งที่ไม่ดีก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันหรือว่าแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไม่ทัน หรือว่าถ้าเป็นคนที่เรารักมากๆถ้าหากเราไม่สงบใจไม่ปล่อยวาง เวลาเกิดการต้องแยกย้ายจากกันหรือว่าต้องผิดหวัง หรือว่าไม่ได้ดั่งใจในคนรัก นะไม่ตามใจไม่ถูกใจหรือผิดใจกันหรือว่าเลิกลากันไปเนี่ย จะได้ไม่ต้องรังควานไม่ได้ต้องหาเรื่องหรือว่าไม่ต้อง ทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่ต้องใส่ร้ายใส่ความไม่ต้องเอาคืน ทุกอย่างมันก็จบกันไปมันก็จะแล้วกันไป มันสำคัญมากที่คนเราจะสงบใจและปล่อยวาง นะไม่ไปยึดติดในทุกเรื่องราว นะในทุกปัญหาในทุกสิ่งอย่าง สงบใจและปล่อยวางทำให้คนเรารู้จักคุณค่าของ ตัวเอง รู้จักความสุขที่ได้เกิดจากการไม่ต้องเบียดเบียนตัวเองและไม่ให้ใครมาเบียดเบียนตัวเรา เพราะคนเรานั้นผิดถูกดีชั่วยังไงมันก็มีอยู่แล้วในชีวิตประจำวันที่ต้องพบต้องเจอ แต่การที่เราสงบใจปล่อยวางไว้ก่อน เมื่อถึงเวลาเราไม่ตกใจไม่สะดุ้งไม่กลัวไม่หวาดหวั่นและไม่หวั่นไหว เพราะไม่มีใครเลยที่จะหนีความทุกข์ในโลกนี้ไปได้แต่คนเราสามารถจะสงบใจและปล่อยวาง ไม่ต้อง ยึดถือหรือว่าเป็นทุกข์นานบ่อยเกินไป จนเหตุให้เกิดความ ทุกข์ เพิ่มขึ้น เพราะคนเราสามารถลดความทุกข์ ลดความทุกข์ได้ หรือสามารถจะดับความทุกข์สิ้นทุกข์หรือหมดทุกข์ได้ในบางเรื่องหรือในทุกๆเรื่องก็ได้ มันอยู่ที่ว่าเราสงบใจปล่อยวางไหม ซึ่งปกติเรื่องก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญก็ไม่สำคัญไร้ประโยชน์ไร้สาระแต่มันก็เกิดปัญหากับชีวิตคนเราได้เช่นความรัก ความชังความเกลียดความโกรธ หรือความอคติหรือความ ไม่น่าพึงปรารถนา หรือว่าความรู้ความสามารถไม่ถึงหรือว่าชีวิต มันเลือกไม่ได้กันเราก็เจอสิ่งเหล่านี้บ่อยๆ แต่ถ้าเราสงบใจปล่อยวางไม่คิดมากไม่อะไรอะไรกับชีวิตมาก ไม่ว่า เรื่องเงินนะจะไม่พอใช้หรือว่าเรื่องงานที่มัน เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจหรือว่าเรื่องชีวิตรักที่มัน มีจุดจบ นะซึ่งอะไรก็ตามเนี่ยเมื่อเราเริ่มต้นแล้วทุกอย่างก็ มันก็มีท่ามกลางและที่สุด การเตรียมใจการสงบใจปล่อยวางไว้ก่อนเป็นสิ่งดี ไม่ว่าสิ่งที่เราสร้าง เราทำ เราคิดเราพูดสิ่งที่เราได้เรามีเราเป็นในหน้าที่การเรียนการงานในชีวิตส่วนตัวหรือครอบครัวก็ตาม สงบใจปล่อยวางไว้ก่อน เพราะการยึดติดยึดถือในสัตว์บุคคลในวัตถุเงินทองข้าวของในยศตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ย เวลาเกิดความเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดีเราก็จะเป็นทุกข์เพราะเรายึดติดเพราะเราไม่สงบใจ หรือว่าเราอยากให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วมันไม่เปลี่ยนแปลงอยากได้ยศได้ตำแหน่งอยากได้เงินได้งานอยากได้ชีวิตที่ดีขึ้น และมันยังไม่เปลี่ยน เราก็จะทุกข์ใจได้เหมือนกันเพราะเราไปยึดสิ่งที่ยังไม่เปลี่ยนหรือว่าไปยึดสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ท่านหนึ่งบอกว่าให้ปล่อยวางสงบใจไว้ก่อนนะหรือว่าสงบใจปล่อยวางไว้ก่อน แล้วในที่สุดสิ่งดีๆจะเป็นอย่างไรเราก็ยังเป็นคนที่ มีสติ นะประคองสติไว้ได้ ยัง มีสมาธิไม่ขาดสมาธิยังมีปัญญาที่ยังส่องแสงสว่างอยู่ ชีวิตไม่มืดมนนะอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านจิตใจก็มีสติ ฉะนั้นให้สงบสติอารมณ์ใจเย็นปล่อยวางไว้ก่อน เมื่อเราสงบสติอารมณ์ใจเย็นปล่อยวางไว้ก่อนเนี่ย แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเองสิ่งที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายผ่อนคลายสิ่งที่ดีๆจะเข้ามาในชีวิตทำให้ชีวิตเราเติบโตแข็งแรงมั่นคงอบอุ่นปลอดภัย ไอ้เรื่องที่เราไปต้องการ ผลพลอยได้จากความรักเป็นความซื่อสัตย์ความจริงใจการดูแลใจใส่ อันนี้เราคิดไปเองรู้สึกเอง แต่เมื่อไม่มีความรักสิ่งเหล่านี้ก็ขาดหายไป ฉะนั้น จงรักตัวเองดีกับตัวเองดีกับพ่อแม่ดูแลพ่อแม่ดีกว่า อย่าไปหมกมุ่นเรื่องความรักความใคร่มีหน้าที่เรียนอยู่ในวัยเรียนก็ตั้งใจเรียนให้จบๆทำงานให้ดีๆเก็บเงินไว้ใช้บั้นปลายชีวิต เป็นคนดีของสังคมของพ่อแม่ เป็นลูกที่ดี นะและรักตัวเองให้มากๆเพราะว่า เรื่องกิเลสนี่คนเราเสียเวลากันเยอะมาก โดยไม่จำเป็น ฉะนั้นให้สงบสติอารมณ์ สงบใจและปล่อยวาง แล้วใช้ชีวิตต่อไปให้มีกำลังใจกันทุกคนไม่ว่าเรากำลังเรียนอยู่ทำงานผิดหวังหรือว่าต้องการกำลังใจก็ ให้กำลังใจทุกๆคนนะ ให้ทุกคนสงบใจปล่อยวางไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวชีวิตจะมีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญานำเดินชีวิตไปอย่างไม่ต้อง ภาวะพะวงกังวลใจในสิ่งใด สงบใจปล่อยวางไว้ก่อนนะทุกๆคน สุขังเสติ